อยู่ที่ราชบุรีนะครับ คลิปนี้พามาชมรถด่วนพิเศษ ทักษิณารัตน์ที่ 31 นะครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ ตอนนี้กำลังจะเข้าจอดที่ราชบุรีนะครับ 17:20 น.นะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 30 กว่า คลิปนี้ถ่ายวันที่ 7 มิถุนายน 2565 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ใช้ Hitachi หมายเลขอะไรทำขบวนนะครับ หมายเลข 4504 นะครับทำขบวนนะครับ วันนี้เข้ามานิ่มมากเลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ขบวนที่
โอ้โห เสียงเบรกนะครับ แหม
31 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ
ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปรถไฟนะครับพอดียุ่งๆกับ เรื่องของการทำงานนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับ ที่รอคลิปวิดีโอกันนะครับ วันนี้ก็ พอดีเลิกงานนะครับ ผ่านมาพอดีนะครับพอดี ไปเช็คเวลาดูนะครับ ด่วนพิเศษ31ก็กำลังจะเข้าจอดก็เลย แวะถ่ายมาฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับ ดูท่าเหมือนผู้โดยสารจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เตรียมตัวออกแล้วนะครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจึงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
จริงๆตามเวลานะครับถ้าไปถึงปลายทางที่หาดใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 6 โมงกว่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ